สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาไหว้พระทำบุญที่ วัดโบสถ์หลวงปู่เทียนนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ วัดนี้เป็นคนละวัดกับวัดโบสถ์หลวงพ่อโตนะคะ วัดนี้จะอยู่ใกล้วัดศาลเจ้านะคะ ที่มีตลาดริมน้ำค่ะ ตลาด วัดแปะเซียนค่ะจะอยู่ห่างกันประมาณ สามถึงสี่ กิโลได้ค่ะ ก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่จะมาก็มาได้นะคะ วัดนี้ก็ มีต้นโพนะคะ วัดนี้เป็นวัดที่ มีชื่อเสียงในสมัยก่อนนะคะ หลวงปู่เทียนนี่คือเป็นพระเกจิอาจารย์ดังสำหรับ จริงๆสำหรับ จังหวัดปทุมธานีเลยได้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มาเข้ามาไหว้นะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ มีธูปเทียน ไว้บริการค่ะ นี่ก็เป็นรูปหล่อของพระเจ้าตากสินนะคะ อันนี้ก็เป็นเจดีย์จำลองค่ะ ไม่รู้เขาจำลองมาจากไหนเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นของที่นี่หรือเปล่า ที่เคยมีแล้วก็ ผุพังปรักหายไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเป็นเจดีย์จำลองที่สวยมากนะคะ แล้วจะมีพระพุทธรูปนะคะ ตอนนี้ทางวัดกำลังบูรณะโบสถ์เก่าวิหารเก่านะคะ โดยกรมศิลปากรมา บูรณะให้นะคะ สามารถเข้าไปร่วมทำบุญได้นะคะ เพื่อเป็นทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์เก่าค่ะ บางท่านก็เรียกวิหารนะคะ เนี่ยพระสวยมากนะคะ บูรณะคือการยกโบสถ์ยกยกวิหารขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้วิหารคืออยู่ต่ำกว่าพื้นดินมากนะคะ เพราะว่าเป็นวิหารเก่ามาก แล้วในวิหารก็มีหลวงพ่อพระพุทธมหาจักรพรรดิหรือหลวงพ่อสมปรารถนาคือศักดิ์สิทธิ์มากนี่ค่ะ หลวงพ่อ สมปรารถนานะคะ เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องสวยมากค่ะ
ขับไป ลืมระวัง
นี่ก็เป็นวิหารเก่านะคะอันนี้ก็มีรูปวิหารเดิมแล้วก็นี่คือกำลังบูรณะอยู่นะคะ บูรณะโดยกรมศิลปากรนะคะเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่นานมากเป็นวัดคู่เมืองคู่บ้านคู่เมืองปทุมธานีมาเลย ก็ได้ค่ะ อันนี้คือยกให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วมเนาะเพราะว่าวัดอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา การมี น้ำขึ้นน้ำลงก็ ทำให้น้ำท่วมนะครับเพราะว่าโบสถ์ตัวโบสถ์ อยู่ต่ำพื้นดินมาก ตอนนี้ก็ทำเหมือนโบสถ์สองชั้นเลยเราต้องเดินขึ้นไปแต่ตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่ากำลังอยู่ในการ บูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ กรมศิลปากรเข้ามาดูแลอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรารอเสร็จก็ไปทีนะคะ แล้วก็ได้ทำร่วมทำบุญ ซื้อกระเบื้องไว้มุงหลังคาค่ะก็เขียนชื่อลงไปนามสกุล หรือทำให้ญาติก็ได้แผ่นละยี่สิบบาทหรือใครจะมีจิตศรัทธากว่านั้นก็ใส่เยอะกว่านั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลลงไปแล้วก็ อธิษฐานนะคะ ตรงวิหารนี้ก็จะสวยมากนะคะก็เป็นวิหารของพระเจ้าตากสินวัดนี้เดิมเหมือนเหมือนเจ้าพระเจ้าตากสินเคยมานะคะ นั่งเรือผ่านมาแล้วก็แวะพักที่นี่อะไรประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างก็ให้เรามาว่าจะมีท้าวเวสสุวรรณให้เรากราบไหว้นะคะแล้วก็มีวิหาร หลวงปู่เทียนค่ะ หลวงปู่เทียนเป็นพระเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดปทุมธานีในสมัยก่อนมากเลยนะคะคือ ใครก็รู้จัก เป็นเกจิอาจารย์เป็นอาจารย์ของวัดต่างๆในจังหวัดปทุมธานีนะคะ ขนาดในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่สิบยังเคยมาเข้ามากราบไหว้ค่ะที่วัดเลยค่ะ นี่ก็คือวิหารหลวงปู่เทียนเดินมาแล้วก็ขึ้นไปก็สามารถขึ้นไปไหว้ไปปิดทองได้นะคะทางวัดก็มี ดอกไม้ธูปเทียนทองไว้บริการประชาชนอยู่ค่ะ ค่ะ เอ่อทีนี้เราก็เดินมองจากวิหารหลวงปู่เทียนนะก็มาเจอโบสถ์นะคะโบสถ์ <coughs> โบสถ์หลังนี้น่าจะเป็นรัชกาลที่สิบวางศิลาฤกษ์นะคะ ไม่แน่ใจ ในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นท่านมาวางหลักศิลาฤกษ์เดี๋ยวคอยดูนะคะ อ่า นี่มีท้าวเวสสุวรรณค่ะ เราก็สามารถ กราบไหว้ขอพรได้ มีดอกไม้ธูปเทียน ผ้าแดง ของทางวัด ไว้บริการประชาชนสามารถ ไปเช่าบูชาแล้วก็มานี้ได้นะคะ นี่ก็เป็นไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็น มันเป็นยักษ์อะไรอีกทีหนึ่งเป็นที่เฝ้าพระท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่ก็คือนรสิงห์นะคะ ก็ไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่ ก็จะเป็นเทพที่ อยู่ด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณค่ะ นี่นะคะ คนเยอะมาก คนมาไหว้เยอะมากนะคะ ที่นี่ เป็นวัดเก่าแก่โบราณของปทุมมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ โดยเฉพาะหลวงปู่เทียนเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปทุมธานีเลยค่ะ วัดนี้มีพื้นที่ใหญ่มากเลยนะคะ รู้สึกจะมีประมาณ หกสิบห้า ไร่ค่ะ ติดมีริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มีโรงเรียน สามสี่ โรงเรียนนะคะ อยู่ในพื้นที่บริเวณวัด นี่ก็จะเป็นยักษ์เฝ้าโบสถ์นะคะ ยักษ์สองตน มียักษ์เฝ้าโบสถ์สองตนทั้งซ้ายขวานะคะ อันนี้ฝั่งด้านซ้ายค่ะ หน้าโบสถ์นะคะ สำหรับใครที่แวะมาเที่ยววัดศาลเจ้าก็แวะมาไหว้พระที่นี่ได้นะคะ ที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นเสนาสนะที่หลวงปู่เทียนท่านเคยนั่งนะคะ หลวงปู่เทียนนี่คือเป็นท่านมรณภาพไปนานแล้วนะคะ ก็จะมีแต่รูปค่ะ และเป็นพระประธานในโบสถ์นะคะ สวยงาม นี่ก็จะเป็นภาพในหลวงรัชกาลที่เก้ามา กราบไหว้ บูชามาไหว้ หลวงปู่เทียนค่ะ นี้ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ ตอนนี้หลวงปู่เทียนไม่อยู่แล้วในหลวงก็รัชกาลที่สิบก็คือมา วางศิลาฤกษ์ เนี่ยศิลาฤกษ์และสร้างโบสถ์น่าจะโบสถ์หลังนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ